ต้องเรียกว่าเป็นหนังที่หาดูได้ยากนะครับแล้วก็เหลือเศษฟิล์มมาแค่ม้วนเดียวนะครับปกติม้วนหนึ่งจะยาวประมาณ20นาทีแต่ว่าม้วนเดียวนี้เหลืออยู่ประมาณแค่9นาทีเศษๆนะครับหนังของครูชาลีอินทรวิจิตรคนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายนั่นแหละครับนางเอกก็คือคุณภาวนาชนะจิตหนังเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าใครจะร้องไห้เพื่อฉัน สร้างโดยอินทรวิจิตรฟิล์มโดยครูชาลีอินทรวิจิตรเป็นผู้สร้างและผู้กำกับการแสดงนะครับตอนนี้สั่งบรันดีมาให้คุณภาวนา2แก้วแล้วนะครับ คุณภาวนาได้ยินเสียงคนร้องเพลงอยู่บนเวที นักร้องกำลังร้องเพลงนะครับเป็นเพลงที่คุณภาวนานี้เคยร้องมาก่อน พอนักร้องคนอื่นมาร้องก็ไม่พอใจนะครับ นี่น่าจะเป็นม้วนตอนท้ายๆแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบเรื่องนะครับสแตนดนตรีเขาเขียนว่าดารานะครับอาจจะเป็นห้องอาหารดารานะครับ คุณภาวนาก็ไปชี้หน้าต่อว่านะครับหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 เดือนมีนาคมปี 2517 ที่โรงหนังแมคเคนนาผู้จัดการนะครับพี่มนชัยนะครับเคยเจอที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับผู้จัดการคนนี้ครับ ที่ท่านเห็นภาพกระตุกกระตุกนะครับเนื่องจากว่า9นาทีที่เหลือแต่ว่าฟิล์มบางส่วนนั้นมีรอยลอกนะครับภาพเสียหายก็เลยต้องตัดส่วนที่เสียออกนะครับเพื่อจะให้ดูภาพได้ชัดขึ้นดีขึ้นนะครับคนนี้เป็นนางรองของเรื่องนะครับคุณช้องมาศภูมิรานะครับ เมื่อกี้กับคุณยอดชายเมฆสุวรรณคุณยอดชายเข้ามาที่ดาราอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงเด็กร้องขายดอกกุหลาบนะครับ ป้าทองนะครับกับเด็กชาย เหมือนเด็กชายโกะนะครับ ร้องขายดอกกุหลาบ ส่งดอกกุหลาบให้ คิดถึงครับ ครั้งก่อน แล้วภาพก็ตัดมาที่คุณภาวนาชนะจิตนะครับ ก็มีดอกกุหลาบดอกนี้แหละครับที่มาจากห้องอาหารเมื่อสักครู่นะครับก็เดินเข้ามาในบ้านร้าง ที่เคยเป็น น่าจะเป็นที่ตัวเองเคยอยู่นะครับ เห็นไม้แขวนเสื้อแขวนไว้นะครับอยากย้ายขึ้นเต็ม เปิดหีบเสื้อผ้านะครับ เพื่อที่จะหาชุด ที่ตัวเองเคยใส่ นี่แหละครับ เจอแล้วนะครับ ชุดที่ตัวเองเคยใส่ นึกถึงสมัยก่อนนะครับ สมัยที่เป็นนักร้องมีชื่อเสียง หนังเรื่องนี้เหลืออยู่แค่ขนาดนี้แหละครับที่ท่านจะได้ดูนะครับโดยกากฟิล์มชุดนี้นะครับพวกเราไปพบที่บริการหนังราชาภาพยนตร์อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับของคุณลุงไพโรจน์ท่านทำโรงหนังราชาภาพยนตร์ที่เชียงคานแล้วก็ทำบริการหนังด้วยนะครับเก็บฟิล์มหนังไว้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าฟิล์มเสียหายหมดหนังเรื่องนี้เราพบอยู่แค่ม้วนเดียวนะครับก็เอามาทำเป็นไฟล์ดิจิตอล เพื่อการอนุรักษ์นะครับแล้วนี่ก็คือฉากท้ายสุดที่เหมือนกับในไปปิดหนังก็คือเห็นคุณภาวนาชนะจิต กำลังร้องเพลงนะครับนี่แหละครับฉากที่กำลังร้องเพลง แล้วฟิล์มหนังม้วนนี้นะครับก็จะหมดอยู่ที่ฉากนี้แค่นั้นแหละครับ